รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เอาน็อตใส่ด้วยลูก ค่อยๆ ค่อยๆ เอาให้ตรงรู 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 ใส่ให้ตรงรู
สนับสนุนโดย Isuzu V-Cross 4x4
ใส่ให้ตรงรู ค่อยๆ ค่อยๆ ใส่ได้ยัง ไหนแม่ดูดิ นี่ไง แล้วเอาน็อตใส่ลูก เอาน็อตใส่ เอาน็อตหมุนใส่ แม่ช่วยจับ แล้วหมุนหมุนหมุน เอาหมุนก่อน หมุนให้แน่นก่อน หมุนให้แน่นก่อน หมุนน็อตให้แน่นก่อน จะเสร็จแล้วเนี่ยลูก เอาหมุนหมุน หมุนอีก หมุนอีก หมุนอีกสิลูก เนี่ยมันจะได้แน่น อ่ะ เอาแม่ช่วย เอาแม่ช่วย ไหนเอาหนูน็อตอยู่ไหนมา แม่ช่วยหมุน เออเนี่ยใส่ตรงนี้แหละ เออ เดี๋ยว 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 หนูก็ต้องหมุนอย่างนี้ลูก อ่ะ ใส่อีกฝั่งนึงเร็ว คนเก่ง อ่ะ ใส่อีกฝั่งนึง เอาล้อใส่อีกฝั่ง ปึ๊บ น็อตใส่ อ่ะ ใส่ได้ลูก เอาน็อตใส่ เอาน็อตใส่ น็อตใส่ ไม่ได้ลูก ต้องเอาน็อตใส่ก่อนลูก น็อตใส่ก่อนนะ อ่ะ แล้วหมุน หมุน เอา มันกระโดดออกได้ไงอ่ะ นี่ เอาหมุน เสร็จแล้ว อ่ะ ยกรถมาโชว์หน่อย เสร็จแล้ว โบกมือให้กล้องหน่อย